สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kewalin's Style ก๊อฟ Kewalin's Style นะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องเกี่ยวกับสาว plus size นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะคะ เรื่องแฟชั่น แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องช้อปปิ้งค่ะ วันนี้นะคะก็คือก๊อฟนะคะได้รับคอมเมนต์นะคะ มาบอกว่าอยากให้แนะนำนะคะร้านรองเท้าไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยก๊อฟก็เลยแบบลองหาข้อมูลดูนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยร้านรองเท้าไซส์ใหญ่นะคะ มีแบบที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะก๊อฟเคยทำคลิปแนะนำร้านรองเท้าไซส์ใหญ่ไว้แบบนานมากแล้วนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟก็จะมาอัปเดตนะคะ เพราะว่าบางร้านที่ก๊อฟเคยแนะนำไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะปิดตัวลงไปแล้ว หรือว่าเขาจะย้ายที่ไปแล้วอะไรเงี้ยบางร้านอยู่แต่ก่อนอยู่แพลตินัมใช่ปะแต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่แบบเออแถวแบบน่าจะเป็นบ้านเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่ามีร้านไหนนะคะที่ขายรองเท้าไซส์ใหญ่ในตอนนี้กันบ้างนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก๊อฟนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kewalin's Style ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าร้านรองเท้าไซส์ใหญ่ตอนนี้นะคะ มีที่ไหนแล้วก็มีตรงไหนอยู่ มีขายอะไรสไตล์ไหนกันบ้างนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ มากันที่ร้านแรกเลยนะคะ ที่ก๊อฟจะมาแนะนำนะคะ ร้านนี้นะคะอยู่ที่แพลตินัมนะคะแฟชั่นมอลล์นะคะ ก็คือชื่อว่าร้านเดียร่าบิ๊กชูนะคะ ร้านรองเท้าไซส์ใหญ่ ร้านนี้นะคะจะอยู่ที่ชั้นสามนะคะ นาธานสองนะคะ ก็คือว่าอย่างแพลตินัมเนี่ย คือถ้าสมมติว่าใครแบบไม่ค่อยได้ไปเดินนะคะ ก็อาจจะแบบงงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าลองถามแบบ information ข้างล่างก็ได้ว่าอันไหนอยู่ตรงไหนนี้นะคะ ร้านนี้นะคะที่ก๊อฟชอบเลย เพราะว่าเขามีรองเท้าหลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่แบบว่ารองเท้ารองเท้าแบบลำลองนะคะ รองเท้าที่สามารถใส่ไปทำงานได้แบบสุภาพนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเพราะว่าเขามีขายรองเท้าบูทไซส์ใหญ่แบบใหญ่จริงๆอ่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะ มีตั้งแต่รองเท้าไซส์ สี่สิบ จนถึงไซส์ สี่สิบเจ็ด เลย ซึ่ง รองเท้าบูทอ่ะมันหายากมากๆเลยนะสำหรับสาวไซส์ใหญ่แบบสาวเท้าใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วร้านนี้เขามีบูทถึงไซส์ สี่สิบเจ็ด อ่ะ แล้วบูทของเขาอะค่ะ ที่ก๊อฟดูมานะ คือคุณภาพเขาดูดี แล้วจะบอกว่าเป็นรองเท้าบูทที่ใส่แล้วไม่กะโหลกกะลา คือใส่แล้วดูดีดูแพงเหมือนเราซื้อต่างประเทศนะคะ คือจะบอกว่าสไตล์ร้านนี้คือเขาได้เลย มันแบบมันใส่แล้วดูแพงดูดี แล้วก็เป็นราคาที่แบบจับต้องได้ คือไม่ได้เป็นราคาที่แบบสูงจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่แบบชอบแบบเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าชอบแต่งตัวนะคะ แนะนำไปเลยร้านนี้เดียร่าบิ๊กชูนะคะ ได้รองเท้าที่หลากหลายสไตล์ แล้วก็ ดูดีนะคะ ดูแพงในราคาที่แบบไม่แพงเลยค่ะ มากันที่ร้านที่สองกันบ้างนะคะ ก็คือร้านเหมือนฝันนะคะ ร้านเหมือนฝันนะคะ จะมีอยู่ที่ตึกกรุงทองพลาซ่านะคะสำหรับร้านเหมือนฝันนะคะ จะมีด้วยกันสองที่นะคะ คือเขาจะมีอยู่ที่ Krungthong Plaza เนี่ยอยู่สองร้านนะคะ ร้านที่หนึ่งนะคะ จะเป็นอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีรองเท้าที่เยอะหน่อยนะคะ เขาจะมีแบบเป็นชั้นรองเท้าวางโชว์ สำหรับร้านเหมือนฝันนะคะ ข้อดีของเขารองเท้าเนี่ยเขาจะเป็นรองเท้าที่สไตล์แฟชั่นเลยก็คือแบบเป็นรองเท้าที่แบบ เออดูแฟชั่นจริงจังนะคะ มีสีสันสดใสให้เลือกนะคะ แล้วก็ร้านเหมือนฝันนี้นะคะ จะมีตั้งแต่รองเท้าไซส์ สามสิบเก้า จนใหญ่สุดจนถึงไซส์ สี่สิบห้า นะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ ของร้านเหมือนฝันเนี่ยจะมีรองเท้าให้เลือกหลากหลายแบบมากๆเลย เขาจะมีอีกร้านนึงนะคะ อยู่ที่ชั้นสอง แต่ว่าร้านตรงชั้นสองเนี่ยรองเท้าอาจจะน้อยหน่อยนะคะ ใครที่แบบตั้งใจไปซื้อรองเท้าโดยเฉพาะนะคะก็แนะนำว่าให้ไปที่ชั้นหนึ่งเพราะว่ารองเท้าจะมีให้เลือกเยอะ เขาจะมีเป็นชั้นรองเท้าเลยนะคะ มาถึงร้านที่สามกันบ้างนะคะ ร้านที่สามนี้นะคะ อยู่ที่แพลตินัมนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านพารากอนนะคะ คือเป็นร้านใหม่สำหรับก๊อฟเลย เพราะว่าก๊อฟไม่เคยรู้จักร้านนี้นะคะ แต่ว่าไปเดินแพลตินัมแล้วเจอค่ะสำหรับร้านนี้นะบอกเลยว่าเป็นร้านที่มีสาขาในแพลตินัมเยอะมากค่ะ เพราะว่าเดินไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนนะคะ ก็เจอแต่ร้านพารากอน พารากอน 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 พารากอนเยอะมากเลย แล้วคือป้ายของเขานะคะ จะเป็นตัวหนังสือสีชมพูค่ะ คือเห็นชัดได้ง่าย แล้วสำหรับร้านพารากอนนี้นะคะ มีรองเท้า แฟชั่นเหมือนกัน คือแต่ละร้านที่ก๊อฟพูดมาเนี่ย ความแตกต่างของเขาเนี่ย รองเท้าเนี่ยคนละสไตล์กันเลยนะคะสำหรับร้านพารากอนนะคะเขาจะมีเป็นรองเท้าแบบ เป็นรองเท้าที่ดูแบบแฟนซีนะคะแล้วก็เป็นรองเท้าที่แบบเป็นส้นสูงที่แบบดูมีดีไซน์แบบ รองเท้าบูทก็มีอะไรเงี้ย คือรองเท้าที่แบบ ใครที่แต่งตัวจัดๆนะคะ แนะนำไปร้านพารากอนนี้นะคะ แล้วก็เดินหาได้ง่ายเลย เพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะเดินไปแพลตินัมนะคะ ที่ตรงไหนนะคะ ก็จะเจอร้านพารากอนอยู่ทุกที่เลย หรือว่าใครนะคะ มีเวลาน้อยนะคะ ก็อย่างที่ก๊อฟบอกเลยถาม information เลยนะคะ ว่าร้านพารากอนเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อจะมีร้านไหนที่ใกล้กับเรานะคะ ก็เดินไปซื้อได้เลย เพราะว่าร้านเขามีแบบสาขาเยอะมากๆค่ะสำหรับร้านสุดท้ายนะคะ ที่ก๊อฟจะมาแบบแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือร้านสวยสยามนะคะสำหรับร้านสวยสยามนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยร้านเขาอยู่ที่แพลตินัมนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ร้านสวยสยามนะคะเขาย้ายมาอยู่ที่ในซอยเพชรบุรี สิบเก้า นะคะก็บอกเลยว่าใครที่ไปตึกกรุงทองใช่ไหม สมมติว่าเราเดินออกจากตึกกรุงทองนะคะ มาที่ถนนใหญ่นะคะ เสร็จแล้วให้เลี้ยวทางด้านขวาค่ะ เลี้ยวด้านขวานะคะ ก็จะเจอซอยเพชรบุรี สิบเก้า นะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ก็เดินตรงเข้าไปเลยค่ะ ร้านเขาจะอยู่ทางด้านขวานะคะสำหรับร้านสวยสยามนะคะก๊อฟได้รองเท้ามาหนึ่งคู่นะคะ เป็นรองเท้าคู่นี้นะคะ นี่เป็นรองเท้าคู่นี้เลยนะคะสำหรับรองเท้าเอ่อสวยสยามนะคะก๊อฟซื้อมาสำหรับนางแบบที่ร้านนะคะ คู่นี้นะคะเป็นไซส์ สี่สิบห้า ค่ะ ร้านรองเท้าสวยสยามนะคะ จะเป็นร้านรองเท้าที่ทำสำหรับสาวเท้าใหญ่โดยเฉพาะ หรือว่าจะเป็นสาวประเภทสองอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีหลากหลายสไตล์อย่างเช่นคู่นี้ที่ก๊อฟซื้อมานะคะ ตรงนี้นะคะ คือมันมันมันดีตรงนี้คือตรงข้อนะคะ เขามีรูสามารถปรับข้อได้สำหรับใครที่อ้วนและข้อเท้าใหญ่นะคะ ใส่ร้านนี้ได้สำหรับด้านหลังนะคะ เขาจะมีซิปรูดค่ะ ก็คือว่าสาวอ้วนอย่างเรานะคะ เวลาที่เราจะก้มใส่รองเท้าอ่ะ ถ้าเราไม่มีคนช่วยใส่นะ บางทีมันลำบากมากๆเลยใช่ปะเวลาที่เราก้มแล้วมันจะติดพุงเราจะแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรใส่แบบใส่ ร่องแบบว่าใส่ช่องใส่เชือกอะไรเงี้ยมันจะยากใช่ปะสำหรับร้านนี้นะคะ เราสามารถสวมแล้วก็รูดซิปปุ๊บได้เลยอย่างนี้ แล้วก็ร้านสวยสยามนะคะ ราคาไม่แพงจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่แต่ไม่แพงอะค่ะ อืม ไม่แพงเลยแล้วก็มันแบบมันใหญ่จริงอะอันนี้เบอร์สี่สิบห้านะคะ ซึ่งเท้ากอล์ฟจริงๆอยู่ที่เบอร์สามสิบเจ็ดเองค่ะ ใครที่อยากได้รองเท้านะคะสำหรับร้านสวยสยามนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนรองเท้าเหมือนคล้ายๆรองเท้าแตะแฟชั่นน่ะ ก็จะมีรองเท้าแตะแบบแฟชั่นนะคะ จะมีรองเท้าแบบคัชชูนะคะ จะมีรองเท้าส้นสูง แล้วก็จะมีรองเท้าส้นสูงสำหรับเขาเรียกว่าสำหรับโชว์อะสำหรับโชว์สำหรับการแสดงอะไรเงี้ย ร้านสวยสยามก็มีนะคะ มีหลากหลายสไตล์เหมือนกัน ซึ่งอย่างที่ก๊อฟบอกเลยนะคะ ว่าแต่ละร้านที่ก๊อฟแนะนำมานะคะ แต่ละร้านมันแบบมันไม่เหมือนกันเลยอะบางร้านก็อาจจะแบบเป็นเน้นแบบแฟชั่นแบบวัยรุ่นไปเลย หรือว่าบางร้านก็อาจจะแบบเน้นดูทางการ ดูแฟนซีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้เห็นนะคะร้านรองเท้าที่ก๊อฟแนะนำในวันนี้กันแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครนะคะอยากให้ก๊อฟนะคะแนะนำนะคะที่ช็อปหรือว่าแบบอยากตามหาอะไรที่แบบอยากได้อยากใส่อยากซื้อนะคะ คอมเมนต์มาบอกก๊อฟได้เลยเดี๋ยวก๊อฟจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันแน่นอนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Kewalin's Style กันด้วย วันนี้นะคะก๊อฟต้องไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ